เป็นน้อยๆนึง ป่ามีแต่น้ำมัน ตับ
ไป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 อย่ามายากอย่ามายากไปไปไป
ป่าอยากตาย
ไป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 โยไผโยมันไปไป
อยากไปแม่เต้า
ไปไปไปไกลๆไปไกลๆไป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 บ่รับแล้วบ่รับแล้วไปไกลๆเลย ไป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 พูดไปเลย ไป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 อย่ามายาก ตีเลยนี่ตีเลยนี่ ตีเลยนี่ยันมานี่ ตีเลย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 ไปไป ไปไป ไปไปวน ไปไป ยันมานี่ยันมานี่ ฮะ